ครับวันนี้นะครับจะมาบอกไอ การใช้งานนะครับ ของปุ่มนี้นะครับปุ่มข้างๆนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ของรถ กระบะนะครับ เอ็ม จี Extender นะครับสี่ประตูนะครับ ตัวตัว D นะครับเป็นตัว D อันนี้มันมีตัว D กับตัว X นะครับ อันนี้เป็นตัว D นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ครับผม ตัว D จะมีอยู่สี่ปุ่มนะครับแต่ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับมีอยู่หกปุ่มนะครับมีเตือน เตือนปุ่มเตือนเออก็เรียกปุ่ม เตือนออกนอกเลนนะครับมีด้วยนะ ทั้งหมดหกปุ่มนะครับแต่นี้มีสี่ปุ่มนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับการใช้งานนะครับ การใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าสตาร์ทรถนะครับเพราะมันต้องสตาร์ทรถก่อนนะครับในการใช้งานนะครับ นี่นะ โอเคครับผมสตาร์ทรถแล้วนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ สังเกตหน้าจอตรงนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ อ่าระบบกันลื่นนะครับ ถ้าเรากด ปุ่มนี้นะครับไฟติดตรงนี้นะครับ จะเป็นแบบปิดนะครับ ปิด นี่ครับ กดอย่างนี้แบบปิดนะครับมันจะขึ้นตรงโชว์ตรงนี้นะครับ ว่าออฟนะครับเห็นไหมครับ แต่ถ้าเรา จะเปิดนะครับ ก็กด อย่าไม่ ไม่ให้ไฟมันติดนะครับ แค่นี้ก็เปิดนะครับ เพราะปกติแล้วปุ่มนี้นะครับ จะเปิดอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเราจะปิดนะครับก็ปิดได้นะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้นะครับขึ้นลงบนทางลาดชันนะครับ อันนี้สำหรับอ่า รถที่ ขึ้นเขาลงเขานะครับ คือเหมือนกับมันเหยียบเบรกให้อัตโนมัตินะครับ ก็เกิดใช้ แต่ก่อนกดปุ่มนี้นะครับ ให้ใช้ความเร็วอ่า ยี่สิบนะครับ ไม่ที่ยี่สิบถึงยี่สิบวาวาครับ มันจะประมาณนะครับ ถ้าเกินไปสี่สิบห้าสิบนี่ปุ่มนี้มันจะกดยากนะครับไม่ค่อยประมาณนะครับ เนี่ยกดให้ไฟติดอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะขึ้นรูปอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับประมาณแล้วนะครับปุ่มนี้นะครับ พอเหมือน มันลงทางลาดชันนะครับ ปุ่มนี้จะกระพริบนะครับถ้าปุ่มนี้กระพริบนะครับหมายถึง อ่าเบรกกำลังทำงานอยู่อยู่นะครับเราไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ ครับผม กดปิดก็กดอีกครั้งครับแค่นี้ครับ ส่วนมาปุ่มฝั่งนี้นะครับ ปุ่ม Eco นะครับ ก็คือโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ โหมดประหยัดน้ำมันนะครับ ปุ่ม Eco ปุ่มนี้นะครับ กดนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ จะขึ้น Eco ตรงนี้นะครับ ที่ ด้านบนตัว P นะครับ ด้านบนนี้นะครับ ด้านบนเกียร์นะครับ นี่ครับ Eco นะครับ นี่ก็เป็นโหมดนะครับ ไอ้ปุ่มปุ่มสองปุ่มนี้นะครับ อ่าเวลาขับเราต้องกดเองนะครับ ต้องกดเองนะครับ มันจะทำงานนะครับ ถ้าเราไม่กดมันก็กลับเป็นโหมดปกตินะครับ กลับเป็นโหมดปกติ กินน้ำมันแบบปกติ นะครับผม ปุ่มนี้นะครับ ถ้ากดกดกดออกนะครับ ก็กดอีกครั้งนะครับ มันก็ออกแล้วนะครับนะครับ ส่วนมาปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับจะทำให้การเร่งแบบ แตะการเร่งไวขึ้นนะครับ คล้ายๆแบบมา กับในแบบ สปอร์ตนะครับ เนี่ยแตะไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้น พี ดับเบิลยู อาร์ นะครับ แบบนี้นะครับ มันจะทำให้แตะกันเร่งไวขึ้นนะครับ ครับผม ถามว่ามันเพิ่มความเร็วหรือเปล่า มันก็ไม่ได้เพิ่มความเร็วอะไรนะ เพียงแต่ให้มันแตะคันเร่งไวขึ้นเพียงเท่านั้นนะครับ ให้เราคันเร่งไม่หน่วงขึ้นนะครับ พูดได้คันเร่งไม่หน่วงนะครับ ครับผม โอเคนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ารุ่น รุ่น เอ่อ เป็นตัวดีนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับรถตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ของผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ถ้าใคร อยากทดลองใช้ก็ ลองกดกดดู ว่ามันทำงานยังไงอะไรยังไงนะครับ แต่ตามที่บอกก็ทำงานกันอย่างทำงานแบบนี้ครับ กดกดครั้งเดียวครับ ฝั่งนี้จะมีไฟขึ้นนะครับสองจุดนะครับ แต่ฝั่งนี้ไม่มีไฟนะครับ ให้สังเกตที่หน้าหน้าปัดนะครับ ครับผม โอเคครับ เดี๋ยว ครั้งหน้าจะมา บอกวิธีการ ตอดพวกนี้ก็แล้วกันครับ ตอดหน้าจอเพราะผมตอดออกมาหนึ่งครั้งนะครับ หน้าจอ เป็นตอดต่อพวกซับบล็อกอะไรอย่างนี้ หน้าจอจะให้ดูว่าด้านในมีสายไฟเป็นยังไงปลั๊กเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครจะต่อซับบล็อกเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าต่อสายยังไงครับ กับต่อสายตรง ตรงจอนะครับ ครับผม โอเคครับขอบคุณครับ